ลายคนนะเนี่ย เพียบเลยว่ะ คนเพียบเลย เฮ้ย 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 เห็นไหม มันมีแสงไฟนะ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ แต่ผมเห็นนี่น่าจะเกินหนึ่งคนนะพี่ๆ อย่างน้อยก็สองคนนะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห ผื่นขึ้นนะ สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้นะผมก็เริ่มมืดแล้วนะผม ผมต้องหาที่แคมป์สักที่หนึ่งให้ได้นะผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยไปเข้าป่ามานะผม ซึ่งผมไปกลับนะผม แต่ว่าไม่ทันฝนนะ ฝนมันตกตลอดทางนะ แถมมีฟ้าผ่าด้วยนะ ฟ้าลง ผมเองก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศระหว่างฝนตกหนักๆ ให้พี่ได้ชมนะผม เพราะว่ากลัวฟ้ามันจะผ่าใส่นะผม หนักมากๆ นะ ก็ผมจะมา จะต้องแคมป์ตรงแถวๆ นี้นะผม พอดีเลยนะผม มันจะมีที่ประจำที่ผมมาประจำนะผม ก็คือตรงข้างลำธารนั้นนะผม ผมจะไปแคมป์อย่างตรงนั้นนะผม พี่ๆ นะ ก็ต้องรอชมนะผมว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะ จะรอดหรือว่าจะร่วงก็ไม่รู้นะผม แต่ตอนนี้คือหนาวไปทั้งตัวนะผม เปียกนะ ก็จะ 1 ทุ่มนะพี่ๆ นะ ผมเองก็คิดว่าอาจจะต้องได้แคมป์สักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมเริ่มหิวละ พอดีมีมาม่ากับไข่เค็ม แล้วก็มีข้าวสาร ผมก็เตรียมหม้อไว้นะผม เข้าป่านะ ก็กันไว้นะผม กันพลาด ก็จะไปหาที่แคมป์นะผม ก็คือข้างลำธารที่ผมจะไปนั่นแหละผมนะ เพราะว่าไปก่อไฟอุ่น ทำให้ร่างกายอุ่นก่อน แล้วก็เอาหุงหาอาหารกินนะผมนะ ก็เพื่อที่จะเดินทางกลับต่อนะผม ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะผม ตอนนี้เนี่ยคือผมอยู่ในที่ร่มนะ ตอนนี้นะพี่ๆ นะ ก็รอชมนะผมว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงนะพี่ๆ นะ แต่ตอนนี้หนาวมากๆ นะพี่ๆ เฮ้ย ตอนนี้นะพี่ๆ ผมก็เดินเข้ามานะ ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงริมห้วยนะผม หรือว่าข้างลำธารนะพี่ๆ ผมพยายามจะส่องให้มันถี่ถ้วนนะผม ผมก็ระแวง ระแวงนะผม ค่อนข้างที่จะกลัวแล้วผม บรรยากาศแบบนี้นะผม ฝนตกแบบนี้ ตอนนี้นี่คิดถึงกองไฟนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมไปถึงปั๊บเนี่ย ผมก็จะกางไฟชีตก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยก่อไฟนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าไฟนี้จะก่อติดยากหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าฟืนเปียกเปียกหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเชื้อไฟจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับพี่ๆ โอเค ข้างหน้านี้ก็ถึงนะครับผม โอ้ เสียงน้ำนี่ดังมากๆนะพี่ๆ ได้ยินเสียงน้ำชัดเลยนะพี่นะ ดังมาก โอ้ สั่นไปทั้งตัวนะพี่ๆ ไม่รู้อะ ก็เจอกันตอนกางไฟชีตเสร็จนะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะเป็นไข้ เปียกหมดเลยพี่ๆ โอ้ เพราะของผมใส่ถุงไว้ ไม่งั้นนี่ อื้อหือ มันจะลำบากมากเลย ร้ายสุด ก็ตอนนี้นะพี่ๆก็ข้าวหุงสุกแล้วนะพี่ๆก็ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ ใส่มาม่าแล้วก็กินข้าวครับผมแล้วก็มีไข่เค็มอยู่ฟองหนึ่งครับพี่ๆนะก็มีแค่นี้กินแค่นี้ไปก่อนนะพี่ๆก็คือสรุปคือผมกลับไม่ได้นะพี่ๆนะตอนนี้เนี่ยก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะรอฝนหยุดไม่หยุดสักทีหนึ่งนะ เนี่ยผื่นขึ้นนะพี่ๆนะเห็นไหม โอ้โหผื่นขึ้นนะ ขึ้นทั้งตัวนะพี่ๆ ผื่นขึ้นนะพี่ๆนี่ ฝนตกต่อเนื่องนะครับผมนะก็กลับตอนนี้ก็ดึกเกินไปนะพี่ๆนะ ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เข้านอนนะครับพี่ๆนะก็ โอ้โหเสียงน้ำนี่ดังมากๆนะพี่ๆ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเสร็จแล้วก็กินข้าวกันดีกว่านะครับพี่ๆนะ เยอะมาก ปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง เข้มข้นเข้มข้น หมด อื้อหือ แม่ค้าขายไข่เค็มเสียให้เรียบร้อยเลย โอ้ย มากินกับมาม่าก็พอ ไข่เค็มเสียแล้วมาเอาไปกินมาขายลูกค้าทำไมเนาะ กลิ่นฉุนเลยว่ะ เฮ้ย มีแสงไฟพี่พี่ มันมีแสงไฟครับพี่พี่ พี่พี่ครับเมื่อกี้มันมีแสงไฟมาจาก ลำธารนะพี่พี่ พี่พี่เห็นไหม มันมีแสงไฟนะ ไม่รู้ว่ากี่คนนะแต่ผมเห็นนี่น่าจะเกินหนึ่งคนนะพี่พี่อย่างน้อยก็สองคนนะดูจากแสง นะ ผมคิดนี่น่าจะสองคนอัพอะสองคนขึ้นไป อ้าวทำไมมีไฟสีแดงด้วย สีส้ม ผมว่านี่น่าจะสองคนขึ้นแน่นอนถ้าแสงไฟอย่างนี้นะ แต่ว่าผมดูจากสภาพการณ์แล้วมันน่าจะ เห็นผมแล้วแหละแต่มันไม่เห็นตัวผมนะหมายถึงเห็นที่ผมแคมป์เนี่ยพี่ มันจะรู้ตัวปะ แปลกหน่อยครับพี่ๆกลางคืนนี้ นี่ผมพยายามซูมนะมันอยู่ไกลอยู่นะพี่ๆเนี่ย นี่ที่แคมป์ผมนะเนี่ย รอดูเชิงนะพี่ๆนะรอลุ้นนะว่ามันเป็นใครหรือว่ามันมาทำอะไรกันนะ แต่มันมา น่าจะมากกว่า หนึ่งคนแน่นอนนะแต่ผมเห็นเลยได้ชัดเลยว่าเป็นสองคนขึ้นไปอะ แต่ผมไม่มั่นใจนะ รอดูนะ เขาเห็นว่าผมถ่ายวิดีโอแบบนี้นี่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ ดีนะผมไม่ได้ส่องไฟฉายแล้วก็เปิดแฟลชนะพี่ๆไฟฉายของผมเนี่ยถ้าส่องสาดไปเนี่ยยังไงก็เจอครับเต็มๆเจอตัวเนี่ยระยะนี้นี่สว่างจ้าแน่นอนอะ มันมีแสงไฟสองฝั่ง สองลูกนะน่าจะสองคนขึ้น รอดูนะพี่ๆมัน มายิงป่าวะไม่น่าจะใช่ป่ะ อาจจะ คนมาเดินป่ามาหาของป่ามายิงปลาอะไรประมาณนี้ป่ะ ช่างเดี๋ยวผม แคมป์เดี๋ยวไปสะพายมีดก่อนครับพี่ๆนะ อยู่นู่นนะพี่ ผมสัตว์ไฟไปนี่ยังไงก็ เห็นนะพี่ นั่นๆๆ หลายคนนะเนี่ย เพียบเลยว่ะ คนเพียบเลยเฮ้ย มันเฮ้ยเฮ้ยใส่ผมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครอะ
อะไรอะไร ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันโยนอะไรใส่ผมวะ สามคนครับพี่ๆ ผมเห็นชัดเลยสามคน ผมเปิดไฟเมื่อกี้น่ะ ไม่รู้ในกล้องพี่ๆ เห็นปะ มาหาปลาเหรอครับ ผมแค่มาแคมป์เล่นเฉยๆ ครับผม ผมมาแคมป์เฉยๆ ครับผมนะ ไม่มีอะไรครับผม ถ้าหนาวนี่ขึ้นมาผิงไฟได้นะครับผม สามคนนะพี่ๆ หนึ่งดวง หนึ่งคน หนึ่งคน สามคน สามคน สามคนนะ ใช่ เขาไม่เห็นเขานะ นี่คน มันน่าจะมาหาปลาครับพี่ๆ ได้ปลาเยอะไหมครับผม พี่ครับ ได้ปลาเยอะไหมครับผม ได้นิดหน่อยฮะ หนาวขึ้นมาผิงไฟได้นะครับ อะไรนะฮะ ผมมานอนเล่นครับผม ข้างน้ำ ฟังไม่รู้เรื่องครับ เสียงน้ำดังมาก นะ เขากำลังหาผักอยู่นะ แต่ไม่รู้เขาทำทรงหรือเปล่านะ นี่ตอนแรกเขาเอาอะไรปลาผมก็ไม่รู้นะ ตั้งหลายที ไป มันสว่างเกินไปจนเขาตกใจผมเลย โอ้โห คนเยอะมาก โอเคครับ เขาน่าจะมาหาอะไรกินนี่แหละมั้ง ทำปลา อ๋อ ครับผม โอเคครับผม ครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่ๆ คนพวกนั้นมันไปกันแล้วนะพี่ๆ ไม่ต้องไปสนใจครับผม เดี๋ยวขอตัวเข้านอนก่อนนะครับผม ตอนนี้นี่ผื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่งกินยาแก้แพ้ไปเองนะครับพี่ๆ นะ ก็เจอกันตอนเช้านะครับผมนะ ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเนี่ย ก็รีบเดินทางกลับแต่เช้าเนี่ยนะครับพี่ๆ นะ ก็ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผม ฝันดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่ๆ FC ทุกคนครับผมนะ ก็เช้านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเหมือนกันนะครับผมนะ เมื่อคืนก็นอน ก็ค่อนข้างที่จะอุ่นอยู่ประมาณหนึ่งครับพี่ๆนะ เสื้อผ้าผมเนี่ยเปียกนะผมเสื้อตัวนอกนะผมเปียกนะ ก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนอนนะผมก็อาจจะหนาวนิดหนึ่งนะเพราะผมก็เป็นผื่นน้อยๆนะ แต่ก็อุ่นนะไม่ถือว่าหนาวมากเพราะไฟก็มีอยู่ใกล้ๆไม่ไกล นะฮะ ใบไม้ <laughs> ฝนตกทั้งคืนนะครับผมนะผมก็ตื่นแบบ ค่อนข้างที่จะสายนะครับผมเพราะเมื่อคืนก็นอนหลับค่อนข้างที่จะยากนะผมทั้งเสียงฝนเสียงน้ำนะครับผม นะฝนตกทั้งคืนนะพี่ๆก็ฝนเพิ่งมาหยุดตก เกือบเช้าได้มั้งครับผมเพราะว่านอนฟังเสียงฝนแล้วก็บางทีก็ได้ยินเสียงฝนก็อาจจะ เรานอนหลับไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะฮะแต่ก็นอนหลับได้ครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะผมตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่า <laughs> ไปเที่ยวป่าเฉยๆนะครับผมนะไม่ได้มาถ่ายคลิปอะไรนะผม แต่ว่าพอดีเจอฝนตกกลางทางก็เลย ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ดูนะแล้วก็เมื่อคืนนะผมไม่รู้ว่า เป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นใครที่ไหนแต่ว่าฝนตกหนักอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะมาหาปลานะผมปกติ น้ำขุ่นอย่างนี้เนี่ยมันไม่เจอปลาอยู่แล้วนะผมฝนตกนะพี่ๆ แต่น่าแปลกใจนะ แถมตอนมีโยนใส่อะไรใส่ผมอีกนะผมอาจจะเป็นพวกก้อนหินก็ได้นะผมก็ส่องไฟนี่เห็นชัดเลยนะผมมากัน3คนนะพี่ๆก็ถ้าเกิดว่าเขา3คนนั้นจะเข้ามาทำร้ายผมเนี่ยก็ผมก็คงต้องสู้นะครับผมถึงสู้ไม่ได้ก็ต้องวิ่งนะหนีนะ ก็ข้าวของก็ทิ้งไว้นี่ก่อนนะผมนะแต่ว่าก็ยังดีนะอาจจะเป็นคนที่แบบตกใจได้นะมาเห็นผมอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เพราะ ปกติผมมาแคมป์ตรงนี้ประจำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอใครมาหาปลาอะไรแบบนี้หรอกเต็มที่ก็มีคนมาเดินเด็ดผักกูดอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่ก็ช่างมันเถอะ นะครับ ก็ต่างคนต่างอยู่นะผมไม่ก้าวก่ายนะครับผมก็มาแคมป์ของผมก็ นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวขอเก็บข้าวของเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ๆนะก็จะกลับไป หาข้าวหาปลากินอีกหน่อยนะเมื่อคืน ผมกินไข่เค็มนี่แม่ค้าเอาไข่เค็ม เน่ามาให้ผมนะผมแบบดำแล้วก็ขึ้นราหมดเลยนะพี่ๆก็ตอนแรกกะว่าจะมีไข่เค็มกินนะก็จะได้อิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับผม <laughs> ทำไปทำมาไม่ได้กินไข่เค็มได้กินแต่กับมาม่านะผมโอเคครับพี่ๆก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย เกือบเดินเหยียบนะครับพี่ๆ แตนไอ้ใบไม้อะ ใช่ไหมเออว่ะน่ากลัวนะพี่ๆโดนทีนี้เข็ดเลยนะรังใหญ่อยู่นะเอาเรื่อง